ท้ายที่สุดนะครับ ตัวพนังกั้นคันกั้นน้ำที่เลียบคลองเจ้าเจ็ดที่แตกลงเมื่อคืนนะครับ ทราบว่าจุดที่ทะลักออกมานั้นเนี่ยยาวประมาณ100 เมตรนะครับแน่นอนจะส่งผลกระทบกับในบริเวณพื้นที่ของทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยลักษณะของน้ำเนี่ยมันจะไหลจากเหนือลงไปใต้ในแนวดิ่งก่อนยังไม่ได้ออกไป ในแนวทางขวางหรือไปทางทิศตะวันตกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนท่านสื่อมวลชนว่าขณะนี้พื้นที่ของทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับเหนือทุ่งเจ้าเจ็ดขึ้นไปนั้นเป็นบริเวณพื้นที่ของทุ่งผักไห่ซึ่งบริเวณของทุ่งผักไห่ในขณะนี้รับน้ำเนี่ยเกินความจุของทุ่งไปประมาณเกือบ 50% แล้วนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดมันจะทะลักเข้ามาอยู่ที่ทุ่งเจ้าเจ็ดซึ่งในขณะนี้เองบริเวณทุ่งเจ้าเจ็ดเองก็น้ำใกล้จะเต็มความจุเต็มทีแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท้ายที่สุดจากทุ่งเจ้าเจ็ดจะลามมาที่ทุ่งสองพี่น้องแล้วก็จะกระทบกับบริเวณพื้นที่ของ อำเภอบางปลาม้าด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นในขณะนี้เองก็คงต้องขอฝากทางกรมชลประทานนะครับให้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่คันกั้นน้ำนะครับของริมคลองเจ้าเจ็ดแตกนะครับเพราะว่า น้ำปริมาณมหาศาลประมาณ อัตราการทะลักออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือว่า100คิวเซกซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่มากนะครับดังนั้นถ้าหากว่าล่าช้าไปจากเมื่อคืนนี้3ทุ่มมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ประมาณ12ชั่วโมงแล้วนะครับถ้า100คิวเซกคูณ12ชั่วโมงไปก็เป็น หลายแสนคิวอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นคงต้องขอฝากทางกรมชลประทานให้เร่งหา วัสดุหรือว่าทำเกเบียนนะครับหรือเอาวัสดุใดมากันคันกั้นน้ำดังกล่าวมิฉะนั้นแล้วในบริเวณของทุ่งเจ้าเจ็ดแล้วก็ลามมาจนถึงทุ่งสองพี่น้องของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คงจะได้รับผลกระทบอย่างหนักซึ่งตอนนี้ ในบางพื้นที่ของทุ่งสองพี่น้องเหลือ ระยะอีกประมาณไม่ถึง20เซนนะครับปริมาณน้ำก็จะเท่ากับการน้ำท่วมเมื่อปี64หรือปีที่แล้วนะครับตรงนี้ก็คงต้องขอฝากกรมชลไว้ด้วยนะครับ
ความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ที่เขาประสบภัย
ในขณะนี้นะครับผมเองได้ประสานกับทางจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้ขอให้ไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้ช่วยเร่งประสานงานต้องเรียนว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วง180วันนะครับที่ทางกกต.กำหนดไว้ทำให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถดำเนินการได้เต็มที่นะครับ
รัฐมนตรีตอนนี้สภาเห็นว่าฝ่ายค้านเตรียมจะเปิด ยื่นอภิปรายทั่วไปอะค่ะรัฐบาลพร้อม
ครับในส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ยังทำงานตามปกติและถ้าหากว่าทางฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายตามมาตรา 152 ก็เป็นสิทธิอันชอบธรรมนะครับเพราะว่าสภาก็จะเปิดในต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อ เรียกว่า กังขาประการใดนะครับก็คงจะไปสอบถามหรือว่าซักถามกันในสภาผู้แทนก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ฝ่ายค้านจะดำเนินการแล้วก็ทางรัฐบาลนะครับมีประเด็นใดผมเชื่อว่าก็คงจะสามารถตอบได้ตามกระบวนการไปนะครับ